怎么办呢？我的蛋糕坏了。
หนูหมายถึงอะไรนะคะ
我要新的蛋糕，现在去买。
พอพูดไทยได้ไหม ไม่พอแล้วพอแล้ว เงียบ โอ๊ย พอแล้วโอ๊ยพี่เจ็บนะ
ก่อนเด็กๆหยุดหยุดหยุดนี่ นี่มัน เหลืองจิ้งอีเตียน หยุดก่อนนะครับเด็กๆโอ๊ย โอ๊ย เด็ก ฟังพี่เด็กๆ โอ๊ยพอแล้วเด็กๆเด็กเด็กหยุด
发生了什么？想要什么告诉我，我给你安排。
蛋糕被我弄坏了，我要新的蛋糕。我跟那个姐姐说我要新蛋糕，可是她听不懂，好烂。
他在迷恋中文，所以要练习。不过这个人是 V I P 对吗？
是的，V I P 对。我等一下帮你安排新的蛋糕。
可以啊。
มีนาขอเค้กก้อนใหม่
ดีนะที่คุณลินอยู่ด้วย เธอชื่ออะไร อยู่ทีม VIP เหรอ ทำไมถึงพูดภาษาจีนไม่ได้ นี่พวกคุณปล่อยให้คนแบบนี้มาอยู่ในทีมได้ยังไงคะ
สวัสดีครับคุณวาน
อ้าว คุณจักร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่คิดว่าจะมาด้วย เห็นว่าอยู่ไกล ก็เลยไม่ได้บอกนะคะ
แหมงานของคุณวันทั้งทีผมก็ต้องมาดูแลด้วยตัวเองสิครับ อ้าวลิตา สวัสดีคุณวันเขาหรือยังลูกฮะ
ลูก
ครับ
อ๋อ ลูกสาวคุณจักรชัย คนที่เพิ่งเป็นข่าวนี่เอง ตัวจริงสวยน่ารักนะคะ ขอโทษหนูด้วยนะจ๊ะ น้องลูกเกดทำหนูเปื้อนหมดเลย ลูกเกดลูก ว่าให้ขอโทษพี่ลิตาเขาสิลูก
โทษค่ะ
ไม่เป็นไรลูก
เค้กอันใหม่มาแล้วชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
เฮ้เดี๋ยวพี่ลีนเอาไปวางให้นะ ปรบมือ เย้
มาค่ะ มาถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่า เชิญค่ะ มาขยับมาใกล้ๆกัน
อ่าเด็กๆเข้ามาครับมา
จ้าเด็กๆ
น้องจ๊ะ
อ่าเด็กๆมาลูก
ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
อ๋อไม่ต้องครับจะถ่ายโทรศัพท์ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมให้พนักงานผมถ่ายให้ครับคุณวัน
ค่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อยริน
เออไม่ต้องครับ ผมจัดการให้ครับ มาครับมาทุกคนมา เด็กๆยิ้มนะครับ หนึ่งสองสาม
เป็นไงสนุกไหมครับ นี่พี่คนนี้เป็นคนจัดงานเลยนะเก่งไหมคะ